รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่ามกลางสภาวะการแข่งขันทางการค้าโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ผลิตสินค้าของไทยจะต้องพัฒนารูปแบบให้ก้าวทันกับกระแสโลก การนำความก้าวหน้าทางด้านนวัตกรรมและการออกแบบมาใช้ จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าไทยให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างแข็งแกร่ง
ทางกรมส่งเสริมการค้าประเทศเนี่ยนะครับเรามีแนวนโยบายนะครับที่จะช่วย ยกระดับนะครับสินค้าส่งออกของไทย โดยเพิ่มมูลค่านะครับในการเพิ่มมูลค่าตรงนี้นะครับจะมีทั้งการออกแบบนะครับการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยมีศักยภาพนะครับในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับทางด้านการออกแบบหรือนวัตกรรมเนี่ยสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการให้คนไทยประชาชนเนี่ยเห็นถึงศักยภาพตรงนี้
Thailand Innovation and Design Expo 2015 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 กันยายนนี้ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ คืองานที่รวบรวมสินค้าที่เต็มไปด้วยนวัตกรรม และการสร้างสรรค์มาจัดแสดงไว้ในหนึ่งเดียว ภายใต้แนวคิด แจ่มบรรเจิด เลิศล้ำ นวัตกรรมเบ่งบานที่งานไทย ตอกย้ำให้เห็นถึงศักยภาพด้านการออกแบบ และผลงานด้านนวัตกรรม ซึ่งเป็นผลผลิตจากมันสมองของคนไทยอย่างแท้จริง ต่อยอดไปสู่การส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางการสร้างมูลค่าด้วยนวัตกรรม และงานออกแบบของอาเซียน
คนไทยเราเนี่ยในอาเซียนเนี่ยครับติดอันดับต้นๆเลยนะครับของ ความคิดสร้างสรรค์นะครับเราเป็นที่ยอมรับเลยนะครับในเรื่องของการออกแบบ เรามี การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ตอนนี้เนี่ยออกสู่อาเซียนมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเรานะครับแล้วเราคาดหวังนะครับว่าจากงานที่เราจัดลักษณะแบบนี้แล้วงานอื่นๆ ในอนาคตเนี่ยจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับ ของดีไซน์ของ innovation นะครับรวมทั้ง creativity เนี่ยในอาเซียนต่อไปครับ
โดยงานในปีนี้ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้รับความร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชนหลายหน่วยงาน ที่ร่วมขับเคลื่อนสินค้าส่งออกของไทย ผ่านผู้ประกอบการที่มีผลงานทางด้านนวัตกรรม และการออกแบบไปสู่ประเทศเป้าหมาย ทั้งจีน ไต้หวัน เกาหลี ฮ่องกง ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น ยุโรป และกลุ่มประเทศอาเซียน โดยคาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานไม่ต่ำกว่า 15,000 คน เกิดเม็ดเงินไหลเวียนไม่ต่ำกว่า 60 ล้านบาท ในช่วง 4 วันของการจัดแสดงงาน
ส่วนที่เราเรียกว่าไฮไลท์ของนวัตกรรมนะครับก็จะเป็น showcase ของเรานะครับจะเป็นการนำแสดงชิ้นงานที่มีนวัตกรรมของไทยเนี่ยกว่าพันชิ้นงานนะครับอันนี้เยอะมากนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราพยายามที่จะเน้นนะครับก็คือเรื่องของความรู้นะครับอันนี้เป็นจุดหัวใจเลยนะครับของงานนี้ปีนี้ก็เช่นเดิมนะครับเราจะมีการจัด conference ใหญ่ก็คือ In Asia Creativity Conference นะครับมีกูรูหรือผู้ที่มาให้ความรู้เนี่ยจากต่างประเทศในเรื่องต่างๆด้านนวัตกรรมเนี่ย มาให้ความรู้กับประชาชนครับ
และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งในความพยายามผลักดันสินค้าของผู้ประกอบการชาวไทย ให้มีที่ยืนอย่างแข็งแกร่ง ท่ามกลางสมรภูมิการแข่งขันอันดุเดือดของการค้าโลก ผ่านการใช้นวัตกรรมและงานออกแบบเพื่อสร้างมูลค่าให้กับสินค้าของไทย
สำหรับปีนี้นะครับงาน Thailand Innovation and Design Expo ปี 2015 นะครับเราจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 กันยายนนะครับ 2558 นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับเราจะมีกิจกรรมพิเศษมากมายนะครับทั้งส่วนจัดแสดงนิทรรศการส่วนขายปลีกนะครับเราจะมีกิจกรรมในเรื่องของส่งเสริมและสนับสนุนความรู้นะครับอย่างเช่นเรามี conference ใหญ่มีสัมมนาเวิร์กช็อปนะมากมายนะครับก็เชิญชวน มางานไทยปี 2015 ครับ